กินกินเบียร์กินเหล้าปนกันแล้วก็มันมือนิดหน่อยแล้วพอดีผมก็จะอัดผมว่าจะไปซื้อมาแก้ใหม่พอดีตอนนั้นผมก็ออกไปผมก็มึนแล้ว ผมมึนเสร็จแล้วผมก็ออกไปปั๊บพอดีผมก็เห็นเด็กนั่งอยู่คนนั่งอยู่ก็นั่งอยู่ตรงที่เขาจอดรถมืดๆนั่นแหละ
ครับ กำลังกำลังจับเอ่อกำลังจับ
แต่ว่าพอดี พอดีผมบอกว่าอ้าวถามว่าพ่อแม่ไปไหนบอกว่าพ่อแม่ดูหมอลำ
เอ่อคนที่ฆ่าน้องการ์ตูนอยู่ อยู่บ้านพี่
พอบอกพ่อแม่ดูหมอลำเลยผมถามว่าอ้าว
อืมอืมอืม
ทำไมไม่เข้าไปกับพ่อแม่บอกไม่เข้าไปเลยผมเลยผมบอกผมจะไปซื้อเบียร์มากินซื้อขนมซื้ออะไร
ตอนนี้นักข่าวกำลัง อยู่บ้านพี่ลังนอก อยู่บ้านพี่ลังนอก
พอดีเลยพอดีเลยเด็กบอกไปด้วย
บ้านพี่ลังนอก
เด็กไปด้วยพอดีเด็กบอกจับมือพอดีตอนนั้นผมไม่รู้ผมเกิดอาการอะไรขึ้นมาแล้วผมก็พาเด็กเข้าไปข่มขืนนายอาจารย์ครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็บีบคอครับ
กี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับแต่ว่ามันมันก็ไม่มีมันก็ไม่ร้องไม่อะไรหรอกครับ
อืม
แต่เลย พอพอผมคือพอผมพอผมบีบคอเสร็จแล้วผมก็ออกมาออกมาเสร็จแล้วแต่ว่าผมบีบคอนี่คงจะไม่ตายแล้วผมบีบคอออกมา แล้วผมก็เดินออกมาเลยครับมีทำนี่เลย
แล้วที่เราบอกว่าเช็คแล้วว่าเด็กไม่หายใจอ่ะ
ไม่แต่ว่าผมเอามือไปทำดูมันมันไม่หายใจเลยผมก็ทำนาอาจารย์เลยนะครับ อ่าเนี่ย
แสดงว่าบีบคอก่อน
บีบคอก่อนแล้ว
บีบคอจนเด็กไม่หายใจ
ครับแล้ว
แล้วก็อนาจารเด็ก
ครับ แล้วไม่แค่แค่แต่พอไอ้แจ็ค ผมผมผมก็คิดว่าคงคงจะไม่ตายแล้วครับ เลยผมก็เลย
อนาจาร
เลยผมก็หนีออกเลยผมก็เดินออกมาครับ
เอาไปทำที่เสร็จแล้วไปไหนต่อ
ต่อยเอาเครื่องต่อยเอาเครื่องนั้นเนี่ย
แล้วผมก็กลับมาผมก็กลับมาเก็บของครับ
เครื่องพี่ไหม อันวางวางอยู่ไง